สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้พี่เก่งจะมาสอนวิธีการโหลดสติกเกอร์ที่ TikTok เขาทำมาให้เรานะครับ ทุกคนจะได้ลิงก์ที่พี่เก่งส่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกดเข้าไปในลิงก์ มันก็จะไปเจอที่หน้า Google เป็นหน้าแบบนี้นะครับ ซึ่งหน้านี้เนี่ยมันเป็นหน้า Google Drive นั่นเอง เขาก็จะมีรูปมาให้เนี่ยเยอะเลยนะครับ เนี่ยตั้งแต่รูปที่หนึ่งไปจนถึงรูปที่สิบสาม วิธีการเลือกนะครับ เราก็มาดูว่าเราจะใช้สติกเกอร์แบบไหนที่เขาออกแบบมาให้เพื่อนำไปแปะ ในไลฟ์สดของเรานะครับ นะสมมติว่า ตอนนี้เราดูตัวอย่างก่อนนะครับ นะสมมติว่าพี่เก่งจะเอา ตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็คือรูปที่ อี สิบสอง วิธีการดาวน์โหลดก็คือเราเอาเมาส์เนี่ยเลื่อนเข้ามานะครับ แล้วก็กดตรงสามจุดตรงนี้ มันก็จะมีเมนูขึ้นมาว่าให้ดาวน์โหลดนะครับ ใครเป็นภาษาไทยก็ดูตำแหน่งแล้วกันนะ ว่ามันตรงกันหรือเปล่านะครับ แล้วเราก็กดไปได้เลย พอกดปุ๊บ มันก็จะเซฟเข้าไปที่ตัวดาวน์โหลด นี่ก็คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ นี่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดตัวนี้นะ โดยรวมส่วนใหญ่พี่เก่งจะตั้งให้ทุกคนเนี่ยใน Google เนี่ยมันเด้งขึ้นมาเพื่อถามแบบนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็กดเซฟได้เลย จำชื่อไว้ด้วยนะครับว่า อี สิบสอง ที่เราโหลดมาตรงนี้นะ กดเซฟ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเราได้รูปแล้ว แต่ทุกคนจะอาจจะดูว่าเออมันมันมีหลายแบบนะ เอาเมาส์มาชี้ตรงรูปภาพกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเห็นว่ามีตัวอย่างอะไรบ้าง หลังจากนั้นเมื่อเราได้รูปแล้วเราก็ลดหน้าต่างตรงนี้ลงไป เข้าไปที่ตัว TikTok Live Studio นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็คือเปิดโปรแกรมตามปกตินั่นแหละ ส่วนใครที่รีรันอยู่แล้วก็ทำได้เลยนะครับ หรือว่าไลฟ์สดอยู่ก็ทำได้ แต่ทำได้บนคอมพิวเตอร์เท่านั้น และทำได้ ในโปรแกรม TikTok Live Studio ส่วนถ้าใครจะเอาไปใช้ในมือถือ ต้องหาวิธีเอาเองนะ เพราะว่ามันจะต้องโหลดเข้าไปในมือถือแล้วไปวาง แต่ก็จะวางได้แค่อันเดียว นะวิธีการเพิ่มรูปภาพนะครับ ให้เรามาที่ ตรงที่มา แล้วก็บวกตรงนี้เลยนะครับ กดบวกเข้าไป รอสักพักหนึ่ง เมื่อมาเมื่อมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากดที่รูปภาพ แล้วก็กดเพิ่ม ดูตามเมาส์ให้ทันนะครับ กดเลือก ก็คือเลือกไฟล์ที่เราไปดาวน์โหลดมานั่นแหละ เมื่อกี้เราโหลดตัว อี สิบสอง มาใช่ไหมครับ นี่ก็กดตรงนี้เลย แล้วก็กด Open แล้วก็กดเพิ่ม เราก็จะได้กรอบตรงนี้มา เดี๋ยวพี่เก่งปิด ที่พี่เก่งทำไว้ก่อน กดผิด กดผิด เมื่อกี้ที่โหลดมามันจะอยู่แถวบนสุดนะครับ อันนี้ให้ทุกคนทำเอาเองนะ พี่เก่ง ไม่สามารถเข้าไปทำให้ทุกคนได้นะครับ พี่เก่งปิดข้อความที่พี่เก่งใช้ไปก่อน ตอนนี้เราได้รูปนี้มาแล้วนี่คือคืออันนี้ แล้วเราก็ขยายเลยทุกคน นี่ขยายหน้าจอให้มันเต็มแบบนี้นะครับ วางให้พอดี นะ แค่นี้เราก็จะได้กรอบสวยๆที่ทาง TikTok เขาออกแบบมาให้แล้วนะครับ หวังว่าทุกคนคงทำได้นะ ใครทำไม่ได้ วนดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ลองทำดูนะครับ ขอให้ขายดีๆกันนะครับ สวัสดีครับ